Like a little ship.
ย้อนไปเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ยุค หนึ่งเก้าหกศูนย์ สมัยที่เพลงสากลเข้ามามีบทบาทในเมืองไทย รายการวิทยุเริ่มแพร่หลาย มีนักจัดรายการวิทยุอยู่มากมาย แต่จะมีนักจัดรายการเพียงคนเดียวที่โดดเด่น มีสไตล์การจัดรายการวิทยุที่ไม่เหมือนใคร โดยน้ำเสียงทุ้ม ลึก นุ่มนวล น่าฟัง บวกกับการเลือกเพลง การนำเสนอเรื่องราว วิธีการสื่อสารที่เข้าถึงคนฟังได้เป็นอย่างดี เขาคนนั้นคือคุณเล็กวงสว่าง เจ้าของรายการวิทยุที่ชื่อว่า IS Song Hits ซึ่งย่อมาจาก Impressive Song Hits หรือภาษาไทยคือรายการเพลงประทับใจนั่นเอง เป็นรายการวิทยุชื่อดังในยุค หกสิบ ในขณะที่คุณเล็กจัดรายการ แฟนรายการต่างขอเนื้อร้อง จากเพลงที่เขาชอบมาทางจดหมาย คุณเล็กจึงคิดริเริ่มที่จะทำหนังสือเพลงให้แฟนๆรายการวิทยุได้ร้องตามกันได้ จึงได้เกิดเป็นหนังสือเพลง IS Song Hits โดยรวบรวมเนื้อเพลงดังในยุคนั้น รวมถึงเรื่องราวของศิลปิน ชาร์ตเพลงต่างๆ ไว้ในเล่มอีกด้วย ในยุคที่ไม่มีทั้งคาราโอเกะและอินเทอร์เน็ต การหาเนื้อเพลงจึงเป็นไปได้ยากมากในสมัยนั้น โดยเฉพาะเพลงสากล หนังสือ IS Song Hits จึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับคนที่ชอบเสียงเพลง นอกจากจะรวมเนื้อเพลงสากลไว้แล้ว คุณเล็กยังได้ริเริ่มนำคอร์ดกีตาร์มาไว้ในเนื้อเพลงอีกด้วย เพื่อต้องการให้ผู้อ่านได้ทั้งร้อง และเล่นดนตรีไปด้วยกันทำให้ IS Song Hits โด่งดังขายดีอย่างถล่มทลาย จนเกิดเป็นกระแสนิยมไปทั่วประเทศ วัยรุ่นยุคนั้นจะต้องพกหนังสือเล่มนี้ ใส่ไว้ที่กระเป๋าหลังของกางเกงยีนส์เพื่อให้คนได้เห็นโลโก้หนังสือ มันเป็นความเท่ของวัยรุ่นในยุคโก๋หลังวังเป็นอย่างมาก ใครไม่มีถือว่าเชยเอาได้ เมื่อปลายยุค หกสิบ ศิลปินไทยเริ่มทำเพลงออกมามากขึ้น คุณเล็กจึงหันมาทำหนังสือเพลงไทย เพื่อต้องการสนับสนุนนักร้อง วงดนตรีไทยให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น โดยตั้งชื่อหนังสือเล่มนี้ว่า The Guitar หนังสือเพลงไทยใส่คอร์ดกีตาร์เล่มแรกของเมืองไทย ที่มีการสอนการเล่นกีตาร์และเนื้อหาน่ารู้เกี่ยวกับวงการดนตรี จนกลายเป็นสื่อสิ่งพิมพ์แถวหน้าของวงการดนตรีในเมืองไทยจวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหนังสือเพลง The Guitar ได้พัฒนาต่อยอดจนมาเป็น The Guitar Mag นิตยสาร และสื่อออนไลน์ทางดนตรีอันดับหนึ่งของเมืองไทย คุณเล็กได้ผันตัวมาทำธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ เป็นต้นมา โดยก่อตั้งโรงพิมพ์ ผลิตหนังสือ และนิตยสารในเครืออีกมากมาย ซึ่งกลายเป็นสิ่งพิมพ์รายแรกของเมืองไทยในแขนงต่างๆ จากจุดเริ่มต้นของหนังสือเพลง IS Song Hits และ The Guitar กลายเป็นหนังสือเพลงที่ทรงคุณค่า อยู่คู่วงการเพลงไทยทุกยุคทุกสมัย เป็นตำนาน เป็นตำราที่ยิ่งใหญ่ให้กับศิลปิน และวงการเพลงไทยมาจนถึงปัจจุบัน คุณเล็กวงสว่าง คือผู้บุกเบิกตามสโลแกน ถ้าเราไม่ริแล้วใครจะเริ่ม เราคือผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม และนี่คือเรื่องราวของชายที่มีคุณูปการ ให้กับวงการดนตรีและสื่อสิ่งพิมพ์ในเมืองไทย